สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนงนาถสาลีวงศ์นะคะ เป็นนักวิชาการอยู่ที่โรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีค่ะ ส่วนของกลุ่มงานวิชาการและเพิ่มผลผลิตนะคะ ได้มาทำการประเมินผลผลิตค่ะของอ้อยแปลงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของแปลงแล้วค่ะ อยากจะให้คุณแม่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่อนงรักษ์อินทนานะคะ เป็นเจ้าของแปลงอ้อยแปลงนี้แหละค่ะ แต่ก่อนเราก็ปลูกข้าวปลูกข้าวที่แปลงนี้มันก็เป็นที่นาโนนเนาะบ้านเราเขาก็เอิ้นนาโนนหญ้าก็หลายอิหยังก็หลาย แล้วบัดนี้พออั่นโรงงานเพิ่นมาแนะนำปลูกอ้อยเราก็เลยเปลี่ยนจากเอ่อพืชข้าวมาเป็นอ้อยแล้วก็มันก็ได้ผลผลิตดีค่ะ อ้อยก็ได้ขายอ้อยก็ได้เงินหลายค่ะได้หลายกว่าขายข้าวอยู่ค่ะ ปีนี้ก็คาดว่าน่าสิได้ผลผลิตหลายอยู่ค่ะ เพราะว่าอั่นมันเป็นปีที่สองแล้ว ปีนี้มันก็เกิดดี อ้อยมันก็ถี่อยู่ก็น่าสิได้ผลดีอยู่ค่ะก็อยากให้โรงงานให้ราคาหลายๆแหน่ <laughs> ค่ะ
ค่ะ หนูอยากจะสอบถามแม่ว่าแม่มีการวิธีการจัดการแปลงอ้อยนี่จั่งใดแน่จ้ะ
อ๋อค่ะ ตอนแรกเราก็ตัดเนาะตัดช่วงเดือนมกราพอตัดแล้วก็เราก็ใส่น้ำหมักโดยการหมักปุ๋ยยูเรียตามที่สูตรที่โรงงานเพิ่นแนะนำนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
เราก็มาฉีดฉีดแล้วฉีดได้สองครั้งพอดีตอนฉีดนั้นฝนตกลงมาพอดีค่ะมันก็เลยเป็นจังหวะที่เหมาะคิดว่าแม่คิดว่าเหมาะแล้วทีนี้พออ้อยมันใหญ่ขึ้นเราก็ฉีดปุ๋ยบำรุงทางใบเดือนละครั้งสองเดือนแล้วก็เราก็มาคุมหญ้าหญ้านี่มันก็เกิดบ่หลายค่ะเพราะว่าเราบ่ได้เผาเราใช้วิธีฉีดน้ำหมักเนาะค่ะหญ้าเกิดบ่หลายเราก็บ่ต้องเปลืองเอ่อเขาเอิ้นอิหยังเกาะไอ้สารเคมีที่สิมากำจัดหญ้าแม่นบ่ล่ะเราเรามาฆ่าหญ้าเราก็บ่ต้องเปลืองประมาณนี้ล่ะค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ จ้ะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ แม่อนงลักษณ์นะคะ ที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการจัดการในไร่อ้อยให้เราฟังค่ะ และเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ว่าผลผลิตแปลงอ้อยแปลงนี้นะคะ เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วจะได้ผลผลิตทั้งหมดกี่ตันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ